สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สวนมารีพามาเริ่มต้นที่ Morning Dew แล้วก็มามิอิ นะคะ มามิอิ มามิอิกับ Morning Dew เป็นยังไงนะคะ วันนี้มาเริ่มต้นที่ อันนี้มามิอิเนาะแล้วก็อันนี้ Morning Dew นะคะ Morning Dew อันนี้คือแจ้งก่อนนะคะว่าคือโคโรคาเซียนะคะโคโรคาเซียสวนมารีจ้านะคะ Morning Dew นะคะ Morning Dew ถ้าขายเป็นหน่อหน่ออยู่ที่ ตัดสดนะคะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะหน่อใหญ่นะคะหน่อใหญ่แบบนี้เลยนะคะแบบแบบอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อเนี้ย นะคะ อย่างเงี้ย หน่อเนี้ยนะคะหน่อนี้เลยนะคะหน่อนี้เลยนะคะหน่อนี้เลยนะคะแปดสิบบาทสูงเท่าเกือบแม่เลยนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ Morning Dew ก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ ก้านก็จะลายลายอย่างนี้นะคะ แล้วก็มามิอิ มามิอิ นี่นะคะมามิอิก็ประมาณนี้แล้วก้านก็จะประมาณนี้นะคะมามิอิมีทุกไซส์ทุกราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะตัดสดนะคะ ถ้าถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะมามิอินะคะ สีสันพื้นพื้นจะเป็นเขียวเขียวอ่อนนี้นะคะ พื้นจะเป็นเขียวอ่อนนี้นะคะและลายก็จะออกเขียวเข้มนะคะ จะต่างกับ เลมอน เลมอนตรงไหน ตรงก้านตรงก้านนะคะก้านเขาจะสวยกว่า แต่อย่างว่าล่ะอยู่ที่คนชอบนะคะอยู่ที่คนชอบ นะคะ วันนี้เรามานำเสนอตัดสดอย่างนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบบาทไซส์นี้นะคะมามิอินะคะ นะคะ อย่างเงี้ยนะคะห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะคะ ว่าค่าส่งสตาร์ทขั้นแรกก็อยู่ที่ จะเจ็ดสิบบาทแล้วนะคะจ้ะ นี่เรามาชมชมที่มารีเอาลงดินไว้นะคะอันนี้เจ้าหญิงผมทองนะคะเจ้าหญิงผมทอง มามารีเอามาลงไว้ในในบ่อ ในบ่อเรือร้าง <laughs> นะคะเร็วมากนะคะเจ้าหญิงผมทองถ้าไซส์อย่างนี้นะคะอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะที่ไซส์นี้ต้นลูกเขานะคะที่ไซส์อย่างนี้อยู่ที่แปดสิบบาทไม่รวมส่งนะคะ จะมีหลายหน่อนะคะ แต่อยู่ที่บ่อใหญ่ก็มีอยู่ที่ไซส์ไซส์สองร้อย สองร้อยแปดสิบก็มีไซส์สามร้อยก็มีนะคะไซส์สามร้อยไซส์สามร้อยห้าสิบไม้ชำแล้วมีพร้อมลูกด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะจ้ะ Coffee Cup นะคะ Coffee Cup Coffee Cup อยากได้ไซส์ไหน แจ้งมารีมาได้เลยนะคะแจ้งมารีมาได้เลยนะคะอยากได้ไซส์ไหนนะคะ ไซส์แบบต้นใหญ่อย่างนี้เลยก็ได้นะคะต้นใหญ่อย่างนี้เลยที่พร้อมเอาไปปลูกแล้วพอเขาพอแทงยอดปุ๊บเขาก็จะใหญ่เลยนะคะต้นใหญ่แบบนี้นะคะ Coffee Cup นะคะ อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบไม่รวมส่งนะคะ ไซส์ใหญ่อย่างนี้มารีพร้อมพร้อมขุดขุดพร้อมรากและตัดก้านส่งนะคะ พร้อมใหญ่อย่างเงี้ยนะคะนะคะ Coffee Cup เดี๋ยวดูห่างๆก่อนเนาะนะคะ ไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไซส์รองๆลงมานะคะ อย่างนี้ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์นี้นะคะ ไม้ตัดสดนะคะ ไซส์อย่างนี้นะคะ ขอตัดก้านทุกไซส์นะคะ นะคะ แล้วก็ไซส์รองลงมาอีกแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบบาท แปดสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยมีทุกไซส์ให้เลือกนะคะนะคะ ถ้าลงดินนะคะ จะได้ใจมากนะคะเขาจะโตใหญ่อลังการนะคะ นะคะ เอ๊ะมารีขอตะแคงกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ความกว้างไม่ได้ โอเค นะคะ นะคะ ทุกรายการที่สวนมีแถมนะคะ มีแถมแถมอะไร เออคุณมารีแถมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แถมอะไร แถมอะไรก็สุ่มแถมให้ค่ะ <laughs> นะคะ แนนซี่ค่ะ แนนซี่ก็เหมือนกัน แนนซี่ตัดสดนะคะ แนนซี่ตัดสดมีทุกราคาค่ะ หรือจะรับเป็นเซตไปเลยก็ได้นะคะ เซตจัดเซตให้ทักเข้ามาเดี๋ยวมารีทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เซตแบบว่าสิบสองต้นสองร้อยอย่างเงี้ยก็มี แต่ทีนี้ว่าจะเป็นคัดแบบว่าเป็นอย่างๆไปนะคะ มีเซตเจ็ดต้นก็มี เซตเจ็ดต้นหกร้อยหกร้อยหกร้อยนี่ไม่รวมส่งนะคะ เซตเจ็ดต้นก็มีนะคะ เซตเจ็ดต้นก็จะมี ถามทักมาได้ค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ เพราะว่าจะให้มารีไล่มันก็จะยาวไปเนาะโอเคนะ เดี๋ยวจะพาไปชมบอนชนิดหนึ่งนะคะ บอนชนิดหนึ่งนะคะ บอนชนิดหนึ่งบอนสีนะคะ ท่านไหนเคยเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาไหมนะคะ มาเนี่ยเดี๋ยวพามาชมนะคะ นะคะ อันนี้สาวสันกำแพงนะคะ สาวสันกำแพง นะคะ สาวสันกำแพงที่สวนนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเขาทั้งสิ้นเลยนะคะ เราไม่ได้ทำอะไรเขา ที่ว่าไม่ได้ทำอะไรเขาก็คือเราไม่ได้ขุดมาผ่าหัวไม่ได้ทำไม่ได้ทำจำนวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือความเปลี่ยนแปลงของเขาสวย แล้วก็จะไปชม นางสวหะ นะคะ ท่านไหนเคยเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาไหมนะคะ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ นางสวหะที่หัวที่สวนไม่เคย ยกไปผ่าไม่เคยยก ผ่าทำจำนวนมีแต่มีแต่แบบ แค่เอาแต่ลูกอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้นจอมแล้วไม่มีจำนวนนะคะ แต่อย่างมารีอยากให้ชมความเปลี่ยนแปลงของเขาเวลาเขาสุดจริง ๆนะคะเขาเขาสุดแล้วเขาเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะโอเคค่ะ วันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ จ้ะเพราะว่าวิดีโอจะยาวนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ไม้ตัดสดก็มีทุกอย่างนะคะ พวกโคโรคาเซียนะคะ มิลกี้เวย์โมจิโต้นะคะ มิลกี้เวย์ก็ประมาณไซส์นี้ก็มีนะคะ โมจิโต้ไซส์นี้ก็มีนะคะ รับได้ทุกไซส์เลยนะคะ ค่ะ Black Magic Glide นะคะ Black Magic Glide สวยไหมคะ ไซส์นี้มารีตัดสดอยู่ที่ ร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์เนี่ยท่วมท่วมท่วมหน้าอกมารีเลยนะคะ ไซส์เนี่ยนะคะ นะคะท่วมหน้าอกมารีเลยนะคะ อยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะ ลายด่างเวอร์วังนะคะ ด่างเวอร์วังนะคะ นี่ค่ะ ลาย นะคะ ตอนตอนที่พลิกๆไม่ได้เห็นลายเขาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าหน่อไม่ว่างเลย <laughs> นะคะ โอเคค่ะ มารีขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe มารีด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ลูกค้าที่อุดหนุนมาทุกท่าน สวัสดีค่ะ